ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ www กระฉ่อน .com ในโหมดของฮากระฉ่อน <laughs> ท่านผู้ชมครับ ท่านเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ท่านเชื่อเรื่องของพวกเครื่องรางของขลังไหมครับ ท่านอาจจะไม่เชื่อหรือท่านอาจจะเชื่อแต่ผมคนหนึ่งเลยครับที่ไม่เชื่อและก็ไม่กลัวแต่ผมไม่เคยลบหลู่นะครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นนะครับคนสักเต็มตัวสักเต็มแขนเต็มขาเต็มหน้าเต็มหลัง ท่านกลัวไหมครับบางท่านน่ะกลัว บางท่านก็ไม่กลัวใครไม่กลัวครับผมนี่แหละครับไม่เคยกลัวมาเลยจะใหญ่มาจากไหนนักเลงมาจากไหน เจอผมเป็นต้องหลบมาโท ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าในโลกนี้นักเลงมันจะมีจริงอ่ะผมก็นักเลง นักเลงพระครับนักเลงคนดีเจอนักเลงเลยต้องเอาความดีเข้าแลกสิวะ พูดแล้วมันหมั่นไส้ผมเคยได้ยินชื่ออยู่แก๊งหนึ่งอ่ะแก๊งโอยั่วนะเอ้ยไม่ใช่นะแก๊งโอรส แก๊งโอรสแก๊งนี้ปติดข่าวว่าดังมากเลยนะมีหลายคนด้วยนะเป็นแก๊งนะเป็นตระกูลใหญ่เลย อะไรมันชื่ออะไรมั่งไอ้ อาร์ตไอ L M N O K W H C Z หาเหวอะไรเนี่ยปะโถผมอยากเจอถ้าเจอผมนะพวกนี้ต้องเรียกผมพ่อผมนี่เปี๊ยกข้าวปุ้นกะฉ่อน.com มาเลย ผมไม่กลัว ปะโถ เคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าเดี๋ยวก่อนทีมงานรอแป๊บหนึ่งยังไม่หิวน้ำนี่แหละครับอุ้ย โอ้สวัสดีครับ เป็นไรครับเนี่ย
เป็นคนครับ
เป็น โอ้เป็นคน <laughs> รู้นะเป็นคนครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตครับ
อาร์ตปะโถ อาร์ตฉีดยุงเนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับ
อาร์ตอะไรอ่ะ
อาร์ทโอรสครับ
อาร์ตโอ อาร์ทโอรสสวัสดีครับพี่อาทโอรสนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมเพิ่งสรรเสริญเยินยอพี่อยู่เป็นคนดี
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ผมเพิ่งว่าพี่เป็นคนดีช่วยเหลือสังคมโอ้โห โอ้ยเจอตัวจริงแล้วโอ้โหสุดยอดมากเลย ถามหน่อยเถอะครับ สักเต็มตัวเนี้ย สักกันอะไรครับ
กันหมาครับ
สักกันหมาท่านผู้ชม <laughs> กระจอกจิ๊บจิ๊บสักกันหมา <laughs> มันจะทำเป็นมาคุยอ่ะสักกันหมา <laughs> สักกันหมากัดล่ะครับ
กันหมาถามครับ
กัด อ้าวพูดอย่างนี้จะไขว้กับผมเหรอ
ก็ได้นะ
ก็ได้โอ้ยไม่เอาไม่เอาพูดเล่นนะพูดเล่น <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ คุณอาร์ตโอรสนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากเขานะครับ เชิญเขามาร่วมรายการออกคลิปฮาๆกับพวกเราแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆว้าย อ้าว นี่ใครอีกอะเนี่ย
เพื่อนเล่นเหรอ
โอ้ใครครับเนี่ย
นี่เพื่อนเล่นกันเหรอ
โอ้ไม่ขอโทษครับโทษครับท่านผู้ชมครับ ผมคงจะหาไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้ไม่รู้จะไปทางไหนดี จะรอดหรือเปล่าเนี่ยว้าหาดีๆแบบนี้ หาดูในที่ www.กะฉ่อน.com ครับว้าย วาย